ท่านประธานครับ สืบเนื่องจากมาตรการโควิด สิบเก้า แล้วก็รัฐบาลได้มีการผ่อนคลายลงมาเรื่อยๆ จนล่าสุดเนี่ยได้มีประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการเปิดประเทศเต็มรูปแบบ ซึ่งประกาศนี้นะครับหรือประกาศก่อนหน้านั้นจะนำมาซึ่ง การผ่อนปรนให้มีการเปิดสถานบันเทิงนะครับ เลยเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับ มี บางพื้นที่นะครับที่ถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาและบางพื้นที่ก็เลย ยี่สิบสี่ นาฬิกาไป ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ นะครับสมาพันธ์คนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทยได้เข้ามาปรึกษาหารือแล้วก็ได้รับทราบว่าการเปิดประเทศตรงนี้ทำให้เขาทำมาหากินได้ supply chain ต่างๆเริ่มมีการขยับตัวรายได้เริ่มเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าการเกษตรประเภทอาหารเครื่องดื่มค่าจ้างแรงงานนะครับขนส่งและอื่นๆตามมานะครับพี่น้องศิลปินก็มีงานทำเริ่มมีรายได้แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือตาม ประกาศของ ผมผมขอสไลด์ครับผม นะครับตามพรบภาษีสัมปทานมิตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับได้กำหนดไว้ว่าสถานบันเทิงนะครับพวกผับบาร์คาราโอเกะนี่แหละครับที่มีการแสดงดนตรีและก็จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยต้องเสียภาษีสัมปทานมิตรทุกรายการนะครับทุกรายการที่ที่ สามารถประเมินเป็นรายได้ได้เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าตั้งแต่น้ำแข็งเปล่าไปกระทั่งถึงอาหารไปกระทั่งถึงเครื่องดื่มทุกอย่างเนี่ยนะครับ ต้องเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้สัมปทานมิตร ทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในเอากรณีเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เขาก็เสียของเขาอยู่แล้วนะครับการซื้อขายเราก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วสิ้นปีสถานประกอบการเหล่านี้ก็ต้องไปเสียภาษีเงินได้อยู่แล้วแต่เขาต้องมาถูกหักภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการที่เป็นรายได้ซึ่งตรงนี้นะครับถือว่า เป็นการไม่เอื้อให้สถานบันเทิงสถานประกอบการเหล่านั้นเนี่ยมีรายได้ทั้งๆที่ สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับเขาประสบปัญหาคือไม่สามารถที่จะเปิดดำเนินการได้เพิ่งมาเปิดประเทศแล้วก็เปิดดำเนินการได้รายได้ส่วนนี้เนี่ยนะครับทางสมาพันธ์คนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทยก็เลยอยากจะขอความกรุณาไปที่กระทรวงการคลังขอความกรุณาไปที่พระท่านนายกรัฐมนตรีให้ประกาศพิเศษลดภาษีตรงเนี้ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีสัมปทานมิตรตรงนี้ที่ต้องจ่ายทุกรายการเนี่ยนะครับลดให้เป็นศูนย์ไม่ขอนานครับขอหนึ่งปีสิบสองเดือนพอพอให้เขาได้หายใจหายคอพอให้คนบันเทิงนะครับได้มีกำลังใจที่จะสร้างสรรค์งานศิลปินต่อไปให้คนที่ทำงานในสถานบันเทิงเหล่านั้นได้มีอาชีพให้ผู้ที่ประกอบการค้าที่เกี่ยวเนื่องนะครับได้มีรายได้เกิดขึ้นไม่ไม่ไม่ขอรายได้เพิ่มไม่ขอ เอาเงินมาสนับสนุนเขาขอแค่ลดภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ